วันนี้นะครับก็จะมาสอน aerial hook ครับผมก็เป็นอุปกรณ์แรก ๆ ที่คนฝึกกายกรรมจะต้องเรียน
หนูเป็นนางแบบ <laughs> หนูไม่ได้เป็นนักกายกรรม
ยืดขา lean backward แยกขาก็ได้
โอ้ my god
Yeah, look down.
ยากมาก ไม่เอาคอหักนะ ไม่ไหวหนูยังต้องมีชีวิตอยู่ต่อ
หายใจออกค่อยๆ กลับมา
เด็กๆตอนซ้อมก็อย่างที่บอกค่ะเขาก็มีความช่วยเหลือกันคือเขาลืมภาพความเป็นทีมหมดเลย ซึ่งวันนี้วันนี้เรา happy กับคลาสนี้มาก ชอบจังเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
พร้อมแล้วเชิญคนแรกครับ มินนี่ครับ
เราไม่ได้รู้สึกว่าเรากลัว โอเค ดีไม่ตื่นเต้น เพราะไม่มีใครเห็น
เขาเป็นคนที่ creativity ดีค่ะ จินตนาการสูงจากท่านู่นนี่อุ้ยเล่นท่ายากนู่นนี่นั่น แต่ว่าผ้าได้หน้าไม่ได้ก็ไม่ได้
อ่าเด้หน้าหน้าสวยผมสวยไม่ขาดไม่ชี้
คิดว่าซอโซ่เนี่ยรู้ body ของเขา เขาสามารถ elongate แขนได้ และมันเข้ากับขาที่ point ทำดีค่ะ
ท่าไม่ได้มันดูไม่ smooth อะค่ะ มันดูแบบติดติดขัดขัดไปหมดเลย แล้วก็เวลาเราดูเขาทำงานมันเกร็ง ก็ไม่เป็นไร ก็ติดนะ
ตอนขึ้นไปก็คือแบบท่าเดียวเลยท่าเดียวเลย คือแบบถ้าเขาไม่บอกให้เปลี่ยนคือจะไม่เปลี่ยนอะโอ้โหแค่แค่แค่กระดิกนิ้วเท้ายังแทบจะไม่ไหวอะโอ้โหเกือบตก
การทรงตัวอยู่บนนั้นอะมันยากมากอะพี่นึกว่ากายกรรมกว่างโจวอะ
เออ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 
ตอนที่นางใช้มือมาสะบัดผมเงี้ย อันนั้นน่ะสวยเพราะผมมันเรียงเป็นเหมือนใบพัดเลยแต่ถามว่าแคนดี้น่ากลัวไหมวันนี้ยัง
Dream ขึ้นไปแล้วเกรงนิดนึง เขาไม่เห็น angle ของไฟ กับตอนการที่เอามือขึ้นไปจับผม นี่คือบังบังหน้าหมดเลย
จังหวะนั้นแบบซิงหงอคงชัด
ดีจะเป็นซินหงอคงที่ทำให้ทีมชนะให้ดูครับ
ๆเบรกมาถึงปุ๊บท่าแรกก็ยากเลย ยืนมันเลยจ้ะ
ใจเย็นหายใจเข้าลึก
จับเวลาครับ
ใจเย็น
เป็นคนกลัวความสูงอยู่แล้ว ผมรู้สึกเลยว่าผมกลัว ผม plan ผิดอะพี่ ผมไม่ได้คิดว่ามันจะยากขนาดไหน ซึ่งมันยากมาก
มันไม่มีใครช่วยยูได้เว้ยยูต้องแบบพึบหันกลับมาเองอะ
ตอนนี้คือกังวลไปแล้วหน้ามันกังวล
ค่อยๆหายใจ ค่อยๆหายใจเกรกมาแบบสั่นมาก panic มาก
ผมก็ panic นิดนึงก็แบบ เออท่านี้ไม่เอาละ ลง ลงอย่างเดียว อืม แล้วก็ทำท่าโหนของผมซูเปอร์แมน
เกรกนี่กังวลมาก เพราะว่าหนึ่งเขากลัวความสูงแล้วเราเห็น ตอนมันขึ้นไปเขาเริ่มด้วยท่ายากซึ่งมันผิดบีก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ไม่ใช่วันของตัวเกรกค่ะ
สำหรับผู้ที่ชนะ มาสเตอร์คลาสในวันนี้นะคะ ได้แก่